ยายขาสวยขอเล่นน้ำได้ไหมคะ
สวัสดีครับพี่พี่ๆวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะ ตอนนี้ข้าวสวยกำลังขอเล่นน้ำอยู่นะครับพี่พี่ๆกำลังวนเวียนคือข้าวสวยอยากเล่นน้ำแต่ว่าข้อดีของสวยคือ สวยไม่ลงเลยนะครับ
เฮ้ย อะไรวะ อะไรโดนด่า อะไรโดนด่า
อยากไหมไปขอยายนู่น ไปขอยายกับบาสนู่น
สวยดูอะไรนี่อ้วนอ้วนอ้วนดูอะไรนี่
ไปขอยายกับบาส
อ้วนดูอะไรนี่อ้วนอ้วนดูอะไรเนี่ย
ข้าวสากไม่ลงอยู่แล้วนะครับพี่พี่ๆแต่ว่าข้าวสวยนี่คือหมาน้ำรู้ไหมครับว่าตอนนี้ข้าวสวยอยากเล่นน้ำมาก แต่ว่าข้าวสวยไม่กล้าลงนะครับ เพราะว่าบาสดุไปทีนึง
เฮ้ยบาสบาสบาสสวยสวยสวยเล่นน้ำได้บ่บาสสวยเล่นน้ำได้บ่
ลงไหม
สวยเล่นน้ำได้บ่
ลงไหม
ลงลงลงเอาไปเลยค่ะ ให้สวยเล่นน้ำได้ไหมคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีอ้วนอยากได้เป็ด
เฮ้ยอ้วนอยากได้เป็ด
เอาไปให้มันบัด
เฮ้ยอะอยากได้เป็ดค่ะอยากได้เป็ด
อ้าวบ้าจ่อย
สวยสวยอยากเลยนะอ๋ออุ้ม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 อ่ะอัดจับอัดอ่าอีกอีกอีกเอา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 อีกขาหนึ่งขาหนึ่งบอกการลงเองยันถึงให้อ่ะอ่ะอย่าอย่าให้นะคะบาสเป็นคนอุ้มค่ะ นี่
ดำน้ำมากแห้งจังสิ
ชอบค่ะ ชอบสิ่งนี้มากเลยค่ะ
เอาดังจุ่ม
อากาศร้อนๆก็ต้องเล่นน้ำนะคะ ชอบค่ะ
แม่เห็นบ่แม่ไปให้มันมันก็บ่กล้าเล่น
โหแม่แม่ให้นะ
เออ
แม่ให้อีสวยนะมันบกล้าเล่นเลยนะ
ยายด่าสวยอีกแล้วค่ะ สวยอยากเล่นน้ำยายก็ด่าค่ะ
ยายไม่ด่าละ
มานี่มาสวยมามา
แม่เอาลงเลย
มามา
เป็นให้นะมันห่อนนะแม่ให้สวยนะแม่ไปอะอะแอแอใส่สวยนะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
เอาหนึ่ง
ยายห้ามด่าอีกนะคะ รอบนี้นะคะอายเย็นซื่นใจ สวยนอนได้ไหมคะ สวยนอนได้ไหมคะ
นอนนะมึง
ห้ามดูอีกแล้วนะคะ รอบนี้
เห็นบอยายมักดาสวยนะสวยจนสวยบกล้าลงสาขนาดเทน้ำให้เล่นนะเอาบักกันนี่มึงมานั่งรับหยังมองนี่
เขาสวยชอบนะคะ ชอบเล่นน้ำเอ้า
เอ้าบ่เล่นเหรอแม่หมุนอิวปุยใหญ่ใหญ่ด่ามันตีน
เหนียวเปียก
บอกก่อนนะครับพี่ๆใครที่ยังไม่รู้นะครับข้าวเจ้าเป็นหมาที่ชอบความสะอาดประมาณข้าวสวยเลยนะครับข้าวเจ้าจะไม่เล่นน้ำนะครับ แต่ว่าผมจะให้บาสอุ้มข้าวเจ้าลงน้ำ
ว้าย
ลอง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 
เดี๋ยวมันมมา
เจ้าบ่มักสกปรกอย่าโยงเป็นไฟสนับสนุน
เออมันหอม
แบงค์แบงค์ซอยกูได้แบงค์แบงค์ซอยกูได้แบงค์ไปแล้วแบงค์ซอยกูได้แบงค์โอ้ยสวยลงมาสวยลงมาอ้ายอ้ายมาลงมามาลงมาแบงค์แบงค์ก็สวกูแบงค์ซอยกูได้แบงค์แบงค์
ลงปะ
แบงค์เอาลงค่อยๆลงมาค่อยๆลงค่อยๆลงถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง
มันยืดนี่ มันยืดนี่
อย่ายื้ออย่ายื้อลูกอย่ายื้ออย่าล้างอย่าล้าง
มันยืดอะรู้สึกได้เลยมันยืด
อย่าล้างอย่าล้างลูกอย่าล้าง
น่าเห็นปะ
อย่าล้างล้างทำไม ลงมาเลย ลงเลยลงเลย ลงเลยลงเลย อย่าล้าง
มันเอาดากมันอันนั้นไว้
เห็นปะเบิ่งมาเบิ่งตีนมันเลยนี่
จุ่มลงเลย
ไม่เล่นเหรอลูกเจ้าไม่เล่นเหรอลูก
มันยานเนี่ย มันมันบ่แม่นยานบางทีมันสะอาด
เออ
บ่ลงกูลงโอ้เสียผิดแบง <laughs> เสียงเขาเจ้าไม่ได้เลยบ้านบ้านอีกครั้งหนึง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 
มาหายายเลยยายยายเช็ดตาให้ก่อน
อีกครั้งหนึง เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้พ่อนะครับ โอ้ลงไปแล้ว ยืนอย่ากินน้ำในสระอย่ากินน้ำในสระ
เดี๋ยววางไหนเหนียว
ยืนในได้ฮอนาที
เออ รอโดนอุ้มลงไปเล่นกับพ่ออยู่
บ่บ่ตีนคือจังเหยียบขี้มานี่
รอโดนอุ้มไปเล่นกับพ่ออยู
เบิ่งบักข้าวเหนียวเบิ่ง
่
มันไปเหยียบใต้ <laughs> มึงหามันจริงๆ
อ้าว บักสกปรก
เขาว่าไอ้เหล็กน้ำแล้ว
เขาบ่อยเหรียญน้ำเด้อยังสิ
เออบ่ให้เข้าบ้านพร้อม
ยายอุ้ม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 
มือแรงไม่ต้องเข้าบ้าน
ได้ทำไมตายหลายตังเลยนะ
วันนี้ไม่ต้องเข้าบ้าน
อะไรนะ พ่อได้เล่นทำไมเหนียวไม่ได้เล่นนะ
มึงมึงถามมึงดู
อย่าอุ้มเหนียวหน่อย
บ่บ่บ่
อุ้มเหนียวลงหน่อย
ทุกคนครับดูวินาทีต่อจากนี้นะครับ
เจ้า
พ่อลูกสุขสันต์
เจ้าเจ้าเจ้าออกไปเจ้า
ไม่ไม่ไม่พ่อลูกสุขสันต์
เจ้า
บ่หาแม่อุ้มมันสิอันนั้นเด้
ยาเอาแต่มันบอกเขาเอาไปยังก็เป็นกัน
บอกเขา
เหนียวไม่ตักเล่นน้ำแต่เหนียวมาเป็นกำลังใจให้พ่อ
นะนอนลงเลยเหรอ
เอาแล้วเขาเจ้าหนูไม่ออกเหรอลูก
อยากร่วม เจ้ามาเร็ว
หนูก็ต้องออกนะ
ย่านออกว่าเป็น
อืมมาหายายมายายอุ้ม
ตาขาว
เอาอีหยังคือออกบ่เป็นว่าบักขี้กระโปกเอ้ย
บอก มาลูกมา
มึงจะเป็นจ่าฝูงซาขันย่านน้ำซ้ำนี่นะ
เนี่ย
ไปหายายไปหายาย
โอ้เจียมเจียมแห้ง
ไปหายาย
เฮ็ดจังไหนสิพาไปเล่นนั่นแพร่
เออเอาออกมาแม่เอาออกมาออกมาออกมา
กากแท้
ออกมา
ยายสิพาไปเล่นแพร่อยู่ไหมมานั่งพี่
เอาออกมาออกมา
หนึ่งโอ้ปวดหลังหนึ่งสองสาม
บักขะเหนียวมันทรงสายตาเยาะเย้ยมึงอยู่พุ่น
ถ้าโง่ขนาดนี้ก็อย่าเป็นเลยจ่าฝูงอ่ะเออ
เห็นบ่เห็นบ่ ข้าวเหนียวบ่มาอีหลียายว่าสิพาไปล่องแพสงกรานต์อยู่แหม.
เออ